มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์เปิดถุงคิโนะแล้วข้างในคือ ทำตื่นเต้นทำไมเนี่ย Traveler's Record นั่นเองนะคะหนึ่งใน Limited Set ของ Traveler's Notebook ที่ออกมายั่วๆกันถึง 4 เซตด้วยกัน แต่ทางเราขอเก็บที่ชอบที่สุดก่อนก็คือเซตนี้นะคะ เราได้มาจากคิโนะค่ะ ก็ต้องมีการสั่งจองก่อนนะคะ เราก็เลยได้มา 1 เซตในราคา 3,406 บาทค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากได้ 2 เซตก็คือมีเซต hotel ด้วย แต่ว่าไม่ทันหมดเสียก่อนนะคะ แต่เราก็ได้สั่งซื้อกับทางร้าน Another Story ไว้นะคะ ตอนนี้น้องกำลังเดินทางมา เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้น อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบปกกล่องที่จะบอกรายละเอียดอะค่ะว่าในเซตเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ มีกระเป๋า มีสมุดสติกเกอร์ แล้วก็ตาประทับนะคะ ข้างหลังก็บอกรายละเอียดเช่นกันค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ตาดานมาแล้ว packaging คือแบบแข็งแรงมากอะ่ะ ชอบสวย อ่ะ เนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ 4 เซต Limited ที่ Traveler's Notebook ออกมานะคะ ของเราก็คือ Traveler's Record นั่นเอง ตรงนี้เขียนว่า Keep on traveling in your mind with Traveler's Notebook มีความแบบเป็นธีมการเดินทางที่สุดแล้วอะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ Traveler's Notebook สำหรับการเที่ยว เปิดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสิ่งแรกกันนั่นก็คือซองนี้ Music Lights Up Your Day นะคะ ข้างในซองนี้ก็คือสติกเกอร์ สติกเกอร์มี 4 แบบด้วยกันนะจ๊ะ สวยมาก เป็นแบบว่าพิมพ์ทองอะไรอย่างนี้ จะใช้ยังไงนั้นหรือไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เก็บ สวยอะเอาไปแปะอะไรดีล่ะ อาจจะแปะกระเป๋าเดินทาง ต่อไปสิ่งนี้นะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควร คืออะไรเอ่ย เปิดซองมาดูกัน จ้า มีความแบบระมัดระวังในการเปิดซอง <laughs> ดิฉันไม่ชอบการแกะสติกเกอร์แล้วมันแควกอะค่ะ ห่อมาอย่างดีนะคะ ห่อมาในกระดาษสีขาวบางๆอย่างดีนะคะ นั่นก็คือ ชามค่ะ ชามทองเหลืองนะคะ ลายแผ่นเสียงหรือไวนิลนั่นเอง หมุนได้ด้วยน่ารักมากที่สุดที่สุดที่สุดนะฮะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็เป็นช่องไว้สำหรับสอดสายยาง เอ้ยสายยาง <laughs> ยางรัดสมุดนะคะ งามอ่ะ ดูดีมากเลยนะฮะ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือตราประทับนั่นเองค่ะ ลุ้นนะคะ ลุ้นแกะห่อกันนิดนึงนะคะ ไม่อยากให้แควกค่ะ ชิ้นแรกนะคะเป็นลายแผ่นเสียงเขียนว่า Travelers Record ค่ะ ส่วนชิ้นต่อมานะคะ เป็นลายเทปคาสเซ็ตเขียนว่า Travelers Company นะคะ ซึ่งเราถ่ายกับหัวกระผางเองค่ะ มาและจ้า มาและจ้า กล่องเล็กๆ กล่องน้อยๆ กล่องนี้นะคะ ที่ภายในบรรจุเซตปกสมุดแล้วก็ถุงผ้าของ Travelers Records ไว้นะคะ ซึ่งเป็นขนาด Passport Size แล้วก็เขาก็จะมีโบรชัวร์อันนี้นะคะ แนบมาด้วย โดยที่โบรชัวร์เนี้ยเขาก็จะบอกว่าภายในเซตเนี้ยมีอะไรบ้าง ก็คือมีปกหนัง มีถุงผ้านะคะ บอกสถานที่ผลิตด้วย ซึ่งผลิตที่เชียงใหม่ประเทศไทยนั่นแหละ แล้วก็มียางรัดปกสมุดนะคะ สมุดขนาด passport size สติกเกอร์ สแตมป์แล้วก็ charm ซึ่งเขาก็บอกรายละเอียดวิธีการใช้งานไว้ด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่า มาแล้วมาแล้วนะคะ ใน กล่องนี้นะคะ ก็จะมี วิธีการดูแลรักษาหนังด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวถุงผ้าเองก็พิมพ์ลายนะคะ Have a nice trip with good music Travelers Records นะคะ มาเปิดดูปกหนังกันตลัน คือ พอเห็นปุ๊บอะ เรากดอันนี้อันแรกเลยว่าสิ่งนี้ต้องมีเพราะว่าลายปกที่ใช้วิธีปั๊มร้อนลงบนหนังแบบนี้นะคะ มันสวยโดดเด่นเด้งสะดุดตากว่าแบบอื่นค่ะ บวกกับว่าวิธีการพิมพ์โลโก้ลงบนหนังแบบนี้มันก็ไม่ทำให้ลายอ่ะมันหลุดเลือนออกไปด้วยค่ะ โอเค เรามาดูสมุดกันนะคะ ก็เป็นกระดาษแบงค์นะคะ เหมือนกัน แล้วก็ปกในก็เป็นพิมพ์ลายเทปคาสเซ็ตแบบนี้นะคะ หน้า A เปิดมาเจอหน้า A นะคะ มีเหมือนเดิม เหมือนที่เรารู้ๆกัน <laughs> มีที่คั่นหน้าปกเนาะ หน้าสุดท้ายก็เป็นหน้า B เป็นเทปคาสเซ็ตเป็นกล่องเทปแล้วถ้าเราจำกันได้นะคะ ตัวปกสมุดจะเป็นลายนั้น แล้วก็มียางรัดสีเขียวนะคะ ซึ่งเหมือนเป็นเซตของสี camel อะปกหนังจะเป็นปก camel นะคะ สีน้ำตาลอ่อน เนาะ เดี๋ยวเรามาใส่ charm กันดีกว่านะจ๊ะ ก็ร้อยยางนะคะ เข้าไปในช่องของ charm แล้วก็ ใส่เข้าที่เดิม เรียบร้อย ก็ร้อยง่ายๆนะ ซึ่งแบบไม่ได้ยากอะไร ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย ก็ จิ้มเข้าไปในรูเลยนะคะ ก็ร้อยง่ายๆแบบนี้นี่เอง ผูกปมเรียบร้อยใช้ได้ โอเค สวยงาม นะจ๊ะ ปรึ๊บ โอเค สวยงามมากเลย เข้ากันเป๊ะพอดีนะคะ กับสีของปกหนังแล้วก็ตัวชามทองเหลือง สีทองเหลืองเนี่ยนะคะ สวยมากเลยอะ แล้วก็เลื่อนได้ แล้วก็อยู่กับที่ไม่พลิกไปพลิกมาหน้าหลังนะ ชอบมากเลยอะตัวพิมพ์ร้อนตรงนี้นะคะ และนี่ก็คือเขาก็ปั๊มด้วยนะว่า Made in Thailand เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็จะขอย้ำกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับยางรัดปกที่ให้มาในเซตนะคะ ก็ยังมีที่กล่องอีกเส้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครเนี่ยจะทิ้งกล่องไปก็อย่าลืมดึงยางนี้ออกมานะคะ จะได้เก็บไว้เป็นสแปร์ค่ะ ขอพาพี่ๆ Passport Size ที่อยู่ในกลุ่มมาต้อนรับน้องใหม่นิดนึงนะคะ อันนี้เป็น Passport Size สีดำของ Airport Edition ซึ่ง มีปัญหา <laughs> ก็คือปกสีดำเราอะดูมันดิ ดูแบบ มันหมองมากเลยอะเป็นขี้มือนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นสีคาเมลเหมือนกัน จะเห็นว่าทางซ้ายเนี่ยสีอ่อนกว่านะคะ ส่วนอันทางขวาที่เป็นอันใหม่ของเราเนี่ยจะสีเข้มขึ้นมานิดนึง คือก็แต่ละล็อตเขาก็ต่างกันนะคะ อีกอันนึงเป็นสี brown ค่ะ อันนี้นำไป ปั๊ม กับแก๊ง Traveler's Notebook กันอย่างสนุกสนาน ก็เต็มไปหมดเลยค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะ นำตราประทับทั้งสองอันนั้นมาลองปั๊มดู ดูซิว่าลายจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเลือกหน้าว่างๆก่อน อันนี้เป็นสมุดสะสมสแตมป์ <laughs> ก็ที่ไป meeting ใดๆกันมาก็จะเก็บลายสแตมป์กันไว้ในสมุดเล่มนี้นะคะ คิดถึงมากเลยอะอยากให้มี meeting อีก มา เริ่ม จะบอกว่าแค่เริ่มก็ผิดแล้ว <laughs> ดิฉันนั้นคิดว่าอันนั้นคือด้านบน ไม่ใช่ กับหัวกับหางจ้า คำว่า Traveler Company นั้นต้องอยู่ท่านี้นะคะ เข้าใจผิดมาโดยตลอด ปึ๊บ ตืดตืดลงไปนะจ๊ะ เป็นไงฮะ สวยเด้อ สวยยู่ สวยมาก อันที่สองเป็น แผ่นเสียงนะคะ อันนี้ถูก ไม่กลับหัวกลับหางแล้ว Traveler's Records นะคะ ก็เป็นมีช่องว่างๆนั้นก็ไว้สำหรับเขียนวันที่หรือเขียนอะไรก็ได้ เมมโมเล็กๆนะคะ สามารถเขียนได้อยู่ ก็ประมาณนี้ น่ารักมากเลย ควรค่าแก่การมีเป็นอย่างยิ่งนะคะ เซตนี้ ก็เหล่านี้ก็คือบรรดา Traveler's Notebook Size Passport ที่เรามีจริงๆแล้วมีอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นสีน้ำเงิน นี่ตะแดน สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งไม่อยู่ที่บ้าน <laughs> อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเรารอ Travelers Hotel นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย